ท่านก็จะได้รับเพิ่มอีก600 บาท รวมทั้งเดือนกลุ่มนี้ก็จะได้รับ 1,200 บาทถึง 1,600 บาทนะครับ สวัสดีครับผม Tanai IT นะครับ วันนี้ผมก็มีข้อมูลข่าวสารดีๆมาฝากท่านผู้ชมอีกเช่นเคยนะครับ ก่อนจะรับชมช่วยโปรดกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ คลิปนี้นะครับก็จะเป็นสรุปวันโอนเงินกลุ่มเปราะบางประจำเดือนกุมภาพันธ์ 2567 นะครับสำหรับเดือนนี้นะครับกรมบัญชีกลางจะโอนเร็วขึ้นนะครับและที่สำคัญนะครับจะมีผู้สูงอายุบางกลุ่มได้รับเพิ่มอีก600 บาทนะครับและนี่นะครับเป็นปฏิทินจ่ายเงินเดือนงบปี 67 กลุ่มเปราะบางเด็กผู้พิการผู้สูงอายุนะครับซึ่งเดือนนี้นะครับทางกรมบัญชีกลางเขาจะโอนให้ในวันที่ 9 กุมภาพันธ์สำหรับทุกกลุ่มเลยนะครับโดยกลุ่มเด็กนะครับอายุ 0-6 ปี จะได้รับเงินที่เรียกว่าเงินอุดหนุนเพื่อการเลี้ยงดูเด็กแรกเกิดนะครับโดยจะได้รับ 600 บาทต่อเดือนนะครับอีกกลุ่มนะครับกลุ่มผู้พิการจะได้รับเบี้ยความพิการจำนวน 800 บาทต่อเดือนนะครับแล้วก็จะมี 2 กลุ่มที่ได้รับ 1,000 บาทต่อเดือนนะครับก็คือกลุ่มผู้พิการที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปีนะครับแล้วก็กลุ่มผู้พิการที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับกลุ่มต่อมานะครับก็เป็นกลุ่มผู้สูงอายุอายุ 60 ปีขึ้นไปนะครับจะได้รับเบี้ยที่เรียกว่าเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุนะครับจำนวน 600 บาทต่อเดือนสำหรับท่านที่อายุ 60-69 ปีนะครับ700 บาทต่อเดือนสำหรับท่านที่อายุ 70-79 ปี แล้วก็ 800 บาทต่อเดือนนะครับสำหรับท่านที่อายุ 80-89 ปีนะครับแล้วก็จะได้รับ 1,000 บาทต่อเดือนนะครับสำหรับท่านที่อายุมากกว่า 90 ปีขึ้นไปนะครับอันนี้นะครับก็เป็นเบี้ยปกติที่ทุกท่านได้รับกันทุกเดือนนะครับเดือนนี้มาเร็วนะครับแต่เดี๋ยวจะมีเบี้ยพิเศษอีก1เบี้ยนะครับที่จะโอนเฉพาะเดือนนี้นะครับแล้วที่สำคัญก็คือโอนเป็นครั้งสุดท้ายนะครับและนี่นะครับเป็นเงินพิเศษสำหรับผู้สูงอายุบางกลุ่มนะครับที่จะได้รับ 600 บาทในเดือนกุมภานะครับโดยท่านผู้สูงอายุกลุ่มที่ได้รับเงินในก้อนนี้นะครับก็คือเฉพาะกลุ่มที่ยังไม่ได้รับเงินนะครับสำหรับกลุ่มผู้สูงอายุที่ยังไม่ได้รับเงินนะครับก็หมายถึงท่านผู้สูงอายุที่มีบัตรคนจนนะครับแล้วก็ยังไม่ได้รับเงินเบี้ยผู้สูงอายุเพิ่มเติมปี 66 นะครับที่เขาโอนให้ตั้งแต่เดือนกันยาตุลาพฤศจิกาธันวานะครับและผู้สูงอายุบางท่านยังไม่ได้รับนะครับสำหรับเดือนกุมภาพันธ์นี้เขาจะโอนให้เป็นครั้งสุดท้ายนะครับซึ่งวันที่โอนนะครับก็จะตรงกับวันที่ 6 กุมภาพันธ์ 2567 นะครับนี่นะครับเขาเขียนไว้ชัดเจนนะครับว่าวันที่โอนเงินครั้งสุดท้ายนะครับเพราะฉะนั้น 6 กุมภาพันธ์ 67 นะครับถ้าท่านยังไม่ทำตามเงื่อนไขที่เขากำหนดมานะครับท่านจะไม่ได้รับเงินก้อนนี้อีกต่อไปแล้วนะครับสำหรับเงื่อนไขที่ท่านจะได้รับเงินในครั้งนี้นะครับก็คือท่านจะต้องมีวันเดือนปีเกิดก่อนวันที่ 1 กุมภาพันธ์ 2506 นะครับแล้วก็ท่านจะต้องทำการยืนยันตัวตนบัตรคนจนนะครับภายในวันที่ 26 มกราคม 67 นะครับยืนยันนี้ก็ไปทำที่ธนาคารกรุงไทยนะครับเงื่อนไขสุดท้ายนะครับก็คือท่านจะต้องทำการผูกพร้อมเพย์กับเลขประจำตัวประชาชนนะครับภายในไม่เกินวันที่ 1 กุมภาพันธ์ 2567 นะครับเมื่อท่านทำครบเงื่อนไขนะครับท่านก็จะได้รับเงินในวันที่ 6 กุมภาพันธ์ 67 ถ้าท่านทำไม่ครบเงื่อนไข ท่านก็จะไม่ได้รับเงินก้อนนี้อีกต่อไปนะครับทางกรมบัญชีกลางเขาก็จะเอากลับเข้าหลวงแล้วนะครับเงินก้อนนี้ก็จะไม่แจกต่อไปแล้วนะครับสำหรับการโอนเงินของกรมบัญชีกลางนะครับจะโอน3ช่องทางดังนี้นะครับก็คือ 1 จะโอนทางบัญชีร่วมกับบุคคลอื่นหรือบัญชีบุคคลอื่นตามหนังสือให้ความยินยอม2นะครับบัญชีเงินฝากธนาคารที่ใช้รับเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุอันนี้เป็นช่องทางเพิ่มเติมเฉพาะกรณีนี้เท่านั้นนะครับแล้วก็3นะครับบัญชีพร้อมเพย์ที่ผูกกับเลขประจำตัวประชาชนของผู้มีสิทธิ์นี่นะครับเขาบอกว่าต้องผูกพร้อมเพย์ไม่เกินวันที่1กุมภาพันธ์67นะครับมีข้อสังเกตนะครับเฉพาะช่องทางที่2นี้เขาเพิ่มมาให้เฉพาะครั้งนี้นะครับสำหรับรับเบี้ยยังชีพปี66ย้อนหลังก็คือเป็นครั้งสุดท้ายนี้นะครับเขาก็จะอารุ่มอร่วยให้นะครับก็คือจะโอนให้ในครั้งนี้แต่ของปี67นะครับเดี๋ยวกำลังจะมีการแจกอีกรอบนะครับช่องทางที่2นี้เขาก็ไม่โอนให้อยู่ดีนะครับเพราะฉะนั้นถ้าท่านอยากจะได้เงินเร็วของงบปี67นะครับท่านต้องไปเปิดบัญชีตามข้อ1นะครับหรือบัญชีตามข้อ3นะครับท่านก็จะได้รับของปี67ด้วยซึ่งสะดวกกว่านะครับถ้าท่านไม่ทำนะครับเดี๋ยวเขาก็จะโอนให้ทางช่องทางที่2นะครับทีนี้ก็มาดูสรุปแบบเต็มๆอีกหนึ่งครั้งนะครับว่าในแต่ละกลุ่มจะได้รับเงินกันวันไหนบ้างนะครับได้รับกันกี่สิทธิ์กี่บาทกี่เด้งนะครับเดี๋ยวผมจะอธิบายไปรายกลุ่มนะครับแต่ละแถวนะครับแถวแรกนี่ก็เป็นกลุ่มเด็ก 0-6 ปีนะครับแถวที่2นี่ก็เป็นกลุ่มผู้สูงอายุธรรมดานะครับส่วนแถวนี้นะครับก็จะเป็นกลุ่มผู้สูงอายุที่มีบัตรคนจนนะครับแถวต่อมานี้ก็จะเป็นท่านผู้พิการอายุ 18 ปีขึ้นไปนะครับแล้วก็แถวนี้ก็จะเป็นท่านผู้พิการที่มีอายุไม่ถึง 18 นะครับแถวสุดท้ายนี้ก็จะเป็นกลุ่มผู้พิการที่มีบัตรคนจนนะครับสำหรับกลุ่มแรกนะครับกลุ่มเด็ก 0-6 ปีนะครับจะได้รับเงินเบี้ยหลัก 600 บาทในวันที่ 9 กุมภาพันธ์นะครับเมื่อเช็คกับเบี้ยพิเศษนะครับปรากฏว่ากลุ่มนี้จะไม่ได้รับนะครับเพราะฉะนั้นในเดือนกุมภาพันธ์กลุ่มเด็กจะได้รับทั้งหมด 600 บาทนะครับกลุ่มต่อมานะครับกลุ่มผู้สูงอายุธรรมดานะครับจะได้รับเบี้ยเป็นขั้นบันไดนะครับ600ถึง 1,000 บาทในวันที่ 9 กุมภาพันธ์นะครับแล้วเมื่อตรวจสอบกับเบี้ยพิเศษนะครับปรากฏว่ากลุ่มนี้ก็ไม่ได้นะครับทั้งเดือนเลยกลุ่มนี้ก็จะได้รับ 600 บาทถึง 1,000 บาทนะครับตามช่วงอายุของท่านนั่นเองนะครับหรือที่เรียกว่าขั้นบันไดนะครับกลุ่มต่อมานะครับกลุ่มผู้สูงอายุที่มีบัตรคนจนนะครับจะได้รับเบี้ยหลักจำนวน 600ถึง 1,000 บาทนะครับในวันที่ 9 กุมภาพันธ์นะครับแต่เมื่อตรวจสอบแล้วนะครับปรากฏว่ากลุ่มนี้นะครับจะมีผู้สูงอายุบางกลุ่มนะครับได้รับเบี้ยผู้สูงอายุเพิ่มเติมนะครับในรอบเก็บตกหรือรอบสุดท้ายนะครับในวันที่ 6 กุมภาพันธ์นะครับจำนวน 600 บาทตรงนี้ขอย้ำนะครับต้องเป็นผู้สูงอายุที่ยังไม่เคยได้รับเบี้ยผู้สูงอายุเพิ่มเติมปี 66 นะครับถึงจะได้รับ 600 ในเดือนนี้นะครับในวันที่ 6 กุมภาพันธ์นะครับแต่ถ้าท่านใดที่เคยได้รับตั้งแต่ของเดือนกันยาตุลาพฤศจิกาหรือธันวามาแล้วนะครับก็จะไม่ได้รับของวันที่ 6 กุมภาพันธ์นะครับส่วนเบี้ยพิเศษต่อมาก็จะไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นถ้าท่านใดที่ยังไม่เคยได้รับเบี้ยผู้สูงอายุเพิ่มเติมปี 66 มาก่อนนะครับท่านก็จะได้รับเพิ่มอีก 600 บาทรวมทั้งเดือนกลุ่มนี้ก็จะได้รับ 1,200 บาทถึง 1,600 บาทนะครับแต่ถ้าท่านผู้สูงอายุท่านใดที่เคยได้รับเบี้ยผู้สูงอายุเพิ่มเติมปี 66 มาแล้วนะครับท่านก็จะได้เท่ากับผู้สูงอายุธรรมดานะครับก็คือ 600 ถึง 1,000 นะครับกลุ่มต่อมานะครับกลุ่มผู้พิการอายุ 18 ปีขึ้นไปนะครับจะได้รับเบี้ยหลัก 800 บาทนะครับในวันที่ 9 กุมภาพันธ์นะครับเห็นไหมครับเดือนนี้ โอนเร็วไป 1 วันนะครับและเมื่อตรวจสอบกับเบี้ยพิเศษนะครับปรากฏว่ากลุ่มนี้ไม่มีนะครับเพราะฉะนั้นทั้งเดือนเลยก็จะได้รับ800 บาทนะครับกลุ่มต่อมานะครับกลุ่มผู้พิการอายุไม่ถึง18นะครับจะได้รับเบี้ยหลักจำนวน 1,000 บาทในวันที่ 9 กุมภาพันธ์นะครับโดยเมื่อตรวจสอบกับเบี้ยพิเศษนะครับก็ไม่ได้เช่นกันนะครับกลุ่มนี้ทั้งเดือนก็จะได้ 1,000 บาทนะครับกลุ่มต่อมานะครับกลุ่มสุดท้ายกลุ่มผู้พิการที่มีบัตรคนจนนะครับจะได้รับเบี้ยหลัก800 บาทนะครับในวันที่ 9 กุมภาพันธ์นะครับเมื่อตรวจสอบกับเบี้ยพิเศษนะครับปรากฏว่ากลุ่มนี้ได้รับเบี้ยอยู่1ตัวนะครับก็คือเบี้ยผู้พิการเพิ่มเติมในวันที่ 20 จำนวน 200 บาทนะครับเพราะฉะนั้นกลุ่มนี้นะครับเมื่อรวมเบี้ยที่ท่านจะได้รับทั้งเดือนนะครับก็คือ800กับอีก200นะครับรวมกันเป็น 1,000 บาทนะครับคือเบี้ยที่ท่านจะได้รับในเดือนกุมภานะครับและนี่ก็เป็นรายละเอียดของเบี้ยผู้พิการเพิ่มเติมนะครับจำนวน200 บาทเบี้ยนี้นะครับกดเป็นเงินสดได้และสะสมได้นะครับสำหรับผู้พิการที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐและมีอายุ 18 ปีขึ้นไปจะได้รับเบี้ยความพิการเพิ่มเติม200 บาทต่อคนต่อเดือนซึ่งกรมบัญชีกลางจะโอนเงินเข้าบัญชีของผู้พิการผ่านระบบพร้อมเพย์ที่ผูกกับเลขประจำตัวประชาชน 13 หลักของธนาคารอะไรก็ได้นะครับพร้อมเพย์นะครับแต่สำหรับท่านผู้พิการนะครับที่ไม่มีบัญชีพร้อมเพย์นะครับทางกระทรวงการคลังนะครับก็ได้เพิ่มความสะดวกแก่ท่านผู้พิการเท่านั้นนะครับก็คือจะทำการโอนเงินสดไปที่บัญชีธนาคารเดียวกันกับที่ได้รับเบี้ยหลักในทุกเดือนนะครับสังเกตนะครับถ้าเป็นท่านผู้สูงอายุนะครับเขาจะไม่โอนให้นะครับถ้าไม่มีพร้อมเพย์ยกเว้นอย่างที่บอกเมื่อต้นคลิปนะครับก็คือเขาจะโอนให้เป็นกรณีงวดสุดท้ายนะครับและนี่นะครับถ้าเป็นเบี้ยผู้สูงอายุเพิ่มเติมนะครับเขาจะโอนบัญชีเงินฝากธนาคารที่ใช้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุนะครับซึ่งกรณีนี้เขาจะโอนให้เป็นครั้งสุดท้ายนะครับท่านอื่นๆนะครับจะได้รับเงินไปก่อนท่านก่อนหน้านี้ประมาณครึ่งปีนะครับเรียกว่าท่านรับเงินช้ามากๆนะครับอันนี้คือเขาอนุโลมให้นะครับแต่เดี๋ยวปี 67 เขาก็ไม่ให้ท่านอีกนะครับเพราะว่านี่เป็นครั้งสุดท้ายนะครับเขาก็เลยอนุโลมให้นะครับ